เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สองนัด สาม ประตู เปิดสถิติหอก ยู เอ อี ซัดใส่ช้างศึกไปกลับเกมคัดบอลโลก แนวรับช้างศึกต้องระวังอารีมัตคูมกองหน้า ยู เอ อี เป็นพิเศษหลังหอกรายนี้เคยยิงใส่ทีมชาติไทย สาม ประตูตลอด สอง นัดล่าสุดที่พบกันกองหน้าหมายเลขเจ็ดเป็นนักเตะตัวหลักของทีมชาติ ยู เอ อี เคยลงสนามดวลกับทีมชาติไทยมาแล้วในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่สำคัญเคยตะบันใส่ทัพช้างศึกถึง สาม ประตูทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน สอง นัดล่าสุดเกมแรกเล่นที่บ้านของ ยู เอ อี ช้างศึกภายใต้การคุมทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถูกอาลีมัดคูมซัด สอง ประตูช่วยให้ ยู เอ อี เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทย สามต่อหนึ่ง ขณะที่เกมที่สองคือเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันไทยเปิดราชมังคลากีฬาสถานเสมอกับ ยู เอ อี หนึ่งต่อหนึ่ง โดยในครั้งนั้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของช้างศึกคือมิรวานรายวัฒน์กุนซือชาวเซอร์เบียเกมนั้นทีมชาติไทยออกมานำไปก่อนจากการยิงของมงคลทศกัยก่อนที่อาลีมัดคูมจะมายิงตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายทั้งอาลีมัดคูมวัย ยี่สิบแปด ปีปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอัลจาซีลาติดทีมชาติ ยู เอ อี มาแล้ว เจ็ดสิบ นัดซัดไป สี่สิบสาม ประตูโดยในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า เจ้าตัวยิงไปแล้ว หนึ่ง ประตูในเกมเอาชนะอินเดีย สองต่อศูนย์ สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงเล่นในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ นัดที่ สาม พบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ สิบสี่ มกราคม เวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ Fox Sports เอช ดี
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ